สวัสดีครับ ผม BoatDev คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเขียนสคริปต์ใน Roblox Studio นะครับหัวข้อในวันนี้ก็เป็นเรื่องของ if นะครับ หรือก็คือ if ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าถ้านะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย if นะครับ มันจะเป็นการประกาศเงื่อนไขนะฮะ ซึ่งถ้าเงื่อนไขนั้นเป็นจริง มันก็จะรันชุดคำสั่งที่เรากำหนดไว้นะครับ เช่นอันนี้นะครับ if if นี่ก็ต้องใช้กับ then นะครับ แล้วก็ท้ายสุดก็จะมีคำว่า end อยู่ซึ่งแปลว่าจบนะฮะ if then เนี่ยมันก็เหมือนในตรรกศาสตร์ก็เหมือนคำว่าถ้าแล้วนะครับ then แปลว่าแล้ว if แปลว่าถ้า ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขมันเป็นจริงเป็น true แล้วมันก็จะรันสิ่งที่อยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องกำหนดเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขที่เรากำหนดมันเป็นจริง มันก็จะรันสิ่งที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเท็จ เงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ แล้วผลจริง ๆ มันคือเป็นเท็จ มันก็จะไม่รันสิ่งที่อยู่ในนี้ แต่มันจะข้ามไปบรรทัดอื่นเลยนะครับ ซึ่งถ้าเงื่อนไขนั้นเป็นจริง มันก็จะรันไอ้ที่อยู่ในนี้ก่อน แล้วก็ค่อยรันบรรทัดต่อๆมานะครับ ซึ่งค่าที่อยู่ในเงื่อนไขนี้ มันก็คือค่า boolean นะครับ หากเรากำหนดเงื่อนไขไว้แบบนี้เลยว่าถ้าจริงแล้ว print true มันก็จะ print true ออกมานะครับ เพราะว่ามันถือว่าอันนี้เงื่อนไขเป็นจริงเรียบร้อย นี่ครับ มันก็ print true ออกมา อันนี้ผม local dogs ไว้นะครับ เท่ากับ ห้า แล้วก็ local cats เท่ากับ สาม นะครับ แล้วเราก็จะมาลองสร้างเงื่อนไขกัน ถ้า dogs มากกว่า cat อันนี้คือเครื่องหมายมากกว่านะครับ เครื่องหมายที่จะใช้ใน if then เนี่ย มันก็จะเป็นเครื่องหมายในคณิตศาสตร์นะครับ คือเครื่องหมายเปรียบเทียบนะครับ เช่นน้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ และมากกว่าหรือเท่ากับ ประมาณนี้นะครับ และก็มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ซึ่งเครื่องหมายเท่ากับเราต้องพิมพ์ สอง ตัวนะครับ ไม่ใช่ตัวเดียวแบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้เครื่องหมายเท่ากับตัวเดียวมันจะหมายถึงการกำหนดค่านะครับ ดังนั้นเราก็ต้องพิมพ์ สอง ตัวนะครับ เพื่อไม่ให้โค้ดมันสับสนนะฮะ ซึ่งการพิมพ์เท่ากับ สอง ตัวนี้มันก็คือการเปรียบเทียบนะฮะว่าให้มันเท่ากันนะครับสมมุติว่าอันนี้ผม if dogs เท่ากับเท่ากับ cats then print equal นะครับที่แปลว่าเท่ากับเห็นได้ว่าพอเราลองรันแล้วมันก็ไม่มีอะไรออกมานะครับ เพราะว่า dogs มีค่าเป็น ห้า แมวมีค่าเป็น สาม นะครับ ซึ่งมันไม่เท่ากัน มันทำให้เงื่อนไขนี้กลายเป็นเท็จ มันก็เลยไม่รันสิ่งที่อยู่ในนี้นะครับ แต่ถ้าผมกำหนดเงื่อนไขเป็น if dogs มากกว่าหรือเท่ากับ cats then print equal ผมจะลองดูนะครับ นี่ครับ มันก็ทำตามคำสั่งเราก็คือ print equal ออกมาเรียบร้อย เพราะว่าสคริปต์ที่เราเขียนไว้มันก็ Dogs มีค่าเป็น ห้า cats มีค่าเป็น สาม ซึ่งมันตรงตามเงื่อนไขคือ dogs มากกว่าเท่ากับ cats นั่นเองนะครับ ก็เลยปริ้นสิ่งที่อยู่ในนี้ออกมา ซึ่งพอมันปริ้นสิ่งที่อยู่ในนี้ออกเสร็จแล้ว มันก็จะรันบรรทัดอื่น ๆ ที่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ใน scope ของมันนะครับ ไอ้ตรงนี้นี่ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็คือสิ่งที่อยู่ใน end นะครับ มันจะเรียกว่า scope หรือว่าก็คือขอบเขตนั่นเอง เราจะสังเกตได้จากตรงนี้นะฮะ มันจะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมเนี่ย พอกดปิดไปมันก็จะเป็นการปิดทั้ง scope ย่อให้เหลือแค่ สอง บรรทัดนะครับ แต่เรากดเปิดมันก็จะเปิดสิ่งที่อยู่ใน scope นั้นออกมา อันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายๆครับ และถ้าสมมุติว่าผมกำหนดเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ลองอีกนะครับ ซึ่ง อันนี้มันจะถือว่าเป็น scope ใหญ่ อันนี้คือ scope ย่อยนะฮะ เราสามารถกดปิดได้ เปิดออกมามันก็จะเป็นเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่ง แล้วมันก็จะเป็น scope อีก scope หนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ทำงานง่ายๆครับ ตามบรรทัดบนลงล่าง อีกประเภทหนึ่งของข้อมูลนะครับก็คือค่า nil นะครับ ซึ่งค่า nil มันก็คือค่าว่างเปล่านะครับ อันนี้ผมกำหนดให้ nothing มีค่าเป็น nil นะครับ ซึ่งถ้าผมไม่ได้กำหนดอะไรให้มันเลย แล้วผม local มันทั้งอย่างนี้ มันจะมีค่าเป็น nil นะครับ สมมุติว่ามันมีของอยู่สักอย่างหนึ่งแล้วกัน มี object อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ชื่อว่า instance นะครับ แล้วผมไม่ได้กำหนด object อะไรให้มันเลย ผมสร้างมาทั้งอย่างนั้น มันก็คือว่างเปล่าครับอะสมมติว่ามี part part หนึ่งแล้วกัน อยู่ใน workspace เนี่ย แล้วตอนที่ผม local part นั้น ไอ้ part นั้นน่ะ มันถูกลบไปก่อนหน้านั้นแล้ว มัน nothing ที่เรากำหนดไว้มันจะมีค่าเป็นอะไร คำตอบก็คือมันจะมีค่าเป็น nil นะครับ เพราะว่ามันคือว่างเปล่านั่นเอง ซึ่ง nil นี้มันก็ถ้าใช้ในเงื่อนไขนะครับ มันก็จะเหมือน false นะครับ ที่แปลว่าเท็จ สมมติว่า if nil then แบบเนี้ย มันก็จะไม่รันสิ่งที่อยู่ในนี้นะครับ มันถือว่ามันเป็นเท็จ เงื่อนไขมันกลายเป็นเท็จ มันก็รันบรรทัดอื่นแทน ไม่ได้ไม่ได้รันบรรทัดในนี้นะครับ nil นี่ก็ง่ายๆครับ เหมือน false เลย แต่ต่างกันเล็กน้อยตรงที่ nil มันคือว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย แต่ false อย่างน้อยมันก็มีคำว่าเท็จอยู่ในนั้นนะครับ อันนี้ basic อีก keyword หนึ่งที่สำคัญในเรื่องของการกำหนดเงื่อนไขนะครับ ก็คือ keyword and ที่แปลว่าและ แล้วก็ or ที่แปลว่าหรือนะครับ อันนี้ผมกำหนดไว้ว่า if cats น้อยกว่า dogs หรือ people มากกว่า cats then print true ผมจะอธิบายนะครับก็คือ อันเนี้ย cats น้อยกว่า dogs หรือไม่ dogs มีค่าเป็น ห้า cat มีค่าเป็น สาม น้อยกว่าจริงนะครับ ส่วน people มากกว่า cats ก็จริง อันนี้เป็นจริงทั้งคู่นะครับ มันก็จะ print true or เนี่ยนะครับ มันก็จะใช้สำหรับเวลาที่เราทำแบบนี้นะครับ cats น้อยกว่า dogs อันนี้เป็นจริง หรือ people น้อยกว่า cats cats มีค่าเป็น สาม people มีค่าเป็น สิบ อันนี้เป็นเท็จนะฮะ ซึ่งอันนี้มันมีเป็นเป็นเท็จหนึ่งอัน แล้วก็เป็นจริงหนึ่งอัน มันจะรันนะครับสำหรับหรือนี่ก็คือ ถ้าเกิดว่ามันเป็น false และมันมี true มาแค่อันเดียวในหรือนั้น มันจะถือว่าทั้งหมดนี้กลายเป็น true เลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของตรรกศาสตร์ แปลว่าหรือ เนี่ย เช่นแบบเนี้ย false หรือ true หรือ false เนี่ย ถ้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็น true ทั้งหมดนั้นมันจะกลายเป็น true เลย มันก็จะรันนะครับ จะต่างกับ จะตรงข้าม ตรงข้ามกับ and นะครับ ซึ่ง and นี้ก็คือมันต้องเป็น true ทั้งสอง เป็น true ทั้งทุกเงื่อนไขนะครับ อันนี้เนี่ย cats น้อยกว่า dogs อันนี้คือเป็นจริงนะ เป็น true people น้อยกว่า cats อันนี้เป็นเท็จ เวลาเรารันโค้ดนี้นะฮะ มันก็จะไม่รันสิ่งที่อยู่ใน scope นะเพราะมันคือเป็นเท็จทั้งหมด and เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเท็จมาในเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งแค่เงื่อนไขเดียว มันจะถือว่าทั้งหมดเป็นเท็จเลยนะครับ and แปลว่าและ ซึ่งและเนี่ยหมายถึงทั้งสองเงื่อนไขเนี่ยมันต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับ มันถึงจะรัน อันนี้คือมันไม่รันแล้ว เพราะว่าอันนี้มันเป็นเท็จไง มันมีเท็จโผล่มาหนึ่งอัน แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้มันเป็นจริงอ่ะ เช่น people มากกว่า cats เนี่ย อันนี้เป็นจริง และนี้ก็เป็นจริงเนี่ย มันก็จะรันอันนี้นะครับ อันนี้คือ and และ or ซึ่งใช้บ่อยมากๆ แล้วเราสามารถเอามาผสมกันได้นะครับ มั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ เราสามารถผสมกันได้นะครับ ซึ่งนะครับ สามารถผสมได้แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างงงนิดนิดหน่อยนะครับ แต่มันไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนะครับ ไอ้เรื่องเอา and และ or มาผสมกันเนี่ย มันไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ อีก keyword หนึ่งนะครับ ก็คือคำว่า else นะครับ ซึ่ง else นี่มันจะใช้ในการสมมติว่าอันนี้มันกลายเป็นเท็จนะครับ สมมติว่าเงื่อนไขนี้เราเรากลายเป็นเท็จ ปกติถ้าเงื่อนไขกลายเป็นเท็จ มันจะรันบรรทัดอื่นๆนะครับ มันจะไม่รันสิ่งที่อยู่ใน scope แต่ถ้ามี else ขึ้นมา มันจะรันใน else แทน มันจะรัน scope ที่อยู่ใน else แทนนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ลองเราลองปริ้นดู เอ้ย เราลองรันดู มันจะ print cats น้อยกว่า dogs ซึ่งก็ตามสคริปต์ครับ ถ้า cats มากกว่าหรือเท่ากับ dogs ซึ่งอันนี้มันเป็นเท็จนะฮะ มันก็เลยไม่ปริ้นสิ่งที่อยู่ในนี้ แต่มันไปปริ้นสิ่งที่อยู่ใน else แทนก็คือปริ้นอันนี้ครับ cats มากกว่า เอ้ย cats น้อยกว่า dogs นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับ basic else แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากทำแบบว่า ถ้าเงื่อนไขที่เรากำหนดให้มันเป็นเท็จ งั้นก็เปลี่ยนมาใช้อีกเงื่อนไขหนึ่ง อันนี้จะทำยังไงนะครับ มันก็จะมี keyword นะครับคำว่า elseif นะครับ ซึ่ง else elseif เนี่ยมันก็คือ มันก็เหมือนกับเราไปกำหนดอีกเงื่อนไขหนึ่งใน else นะครับ มันเหมือนกันเลย เหมือนเรากำหนดแบบนี้นะครับ ซึ่งการที่เรามาเขียนแบบนี้มันก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ มันเพราะว่ามันหลายบรรทัดมันจะอาจจะงงได้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ elseif นะครับ ก็คือ elseif ก็เหมือนเหมือนเพิ่ม if มาอีกอันเลยนะครับ ก็คือเรากำหนดเงื่อนไขได้เลย แล้วก็กำหนด then ให้มันด้วยนะครับ ซึ่ง elseif นี้เราก็ไม่ต้องกำหนดคำว่า end ให้มันนะครับ เพราะว่าเราใช้ end end จากนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น scope แยกออกมานะครับ อันนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ elseif หัวข้อต่อมาก็เป็นเรื่องของ Table นะครับ ซึ่ง Table มันก็คือแปลง่ายๆก็คือตารางนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ เป็นสิ่งที่คืออาจจะยากกว่าระดับ basic นิดหนึ่ง แต่ว่ามันก็สมควรที่จะเรียนรู้นะครับ เพราะว่ามันช่วยในหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ และมันทำให้การเขียนสคริปต์ของเรามีการงงน้อยลงนะครับ อันนี้ผมจะกำหนดผม local people นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ table table หนึ่ง ซึ่งสัญลักษณ์ table ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ มันก็คือปีกาเปิดปิดนะฮะ ซึ่งสิ่งที่อยู่ในนี้นะครับ มันก็จะถูกเรียกว่าเอ่อ item นะครับ หรือก็คือสิ่งของนะครับที่อยู่ใน table สมมติว่าผมมีสิ่งของหนึ่งแล้วกันเออเป็น string นะครับ เป็นชื่อคนนะครับ หรือว่ามีคนชื่อโบ๊ทนะครับ ข้อความโบ๊ทมันก็จะถือว่าเป็น item ของ table people นะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดหลาย ๆ item ได้โดยการใส่ลูกน้ำไปนะครับ แล้วก็จะกำหนดได้นะครับ เป็นชื่ออื่นบ้าง เช่น diamond นะ เช่นอะไรดีอะโอมอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อคนนะเป็นชื่อเพื่อนผมนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าถึงจำนวนของสิ่งที่อยู่ใน Table นั้นได้นะครับ โดยการเขียนเอ่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็ตามด้วยชื่อ Table ไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะปริ้นจำนวนสิ่งของที่อยู่ใน Table นั้นนะครับ ซึ่งก็มีสิ่งของอยู่ สาม อัน แล้วผมลองปริ้นดู นี่ครับ มันก็จะปริ้นเลข สาม ขึ้นมา เพราะว่ามีจำนวนอยู่ สาม อันนะครับ มันก็จะปริ้นเป็นตัวเลขนะครับ อันนี้ก็คือตัวเลขนะครับ เราสามารถเอามาใช้กับกระบวนการทางคณิตศาสตร์ได้ทุกกระบวนการเลยนะครับ มันก็เหมือนตัวเลขปกตินั่นแหละนะครับ อันเมื่อกี้เป็นการเข้าถึงจำนวนของทั้งหมดที่อยู่ใน Table นะครับ แต่ผมจะเข้าถึงสิ่งของใน Table เลยนะครับ เป็นเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเป็นสิ่งของไหน ผมจะปริ้นนะครับของชิ้นที่ สอง ของ Table นี้ วิธีการเข้าถึงนะครับ เราต้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเครื่องหมายวงเล็บสี่เหลี่ยมอะไรสักอย่างนะฮะ ในวงเล็บสี่เหลี่ยมนี้เราก็จะต้องใส่ตัวเลข index ไปนะครับ ผมจะเข้าถึง index ที่ สอง ของ Table people ซึ่งของ Table people นี้ index ที่ สอง ก็คือ string ที่ชื่อว่า diamond นะครับ อันนี้ก็คือมันก็จะเข้าถึง diamond นี้นะครับ มันก็จะปริ้นคำว่า diamond ออกมา ถ้าเราลองกด run นี่เลยครับคำว่า diamond มันก็ปริ้นออกมา แล้วถ้าหากว่าเราลองเข้าถึงสิ่งของอันดับที่สี่ index ที่สี่ ซึ่งมันไม่มีอยู่จริง แล้วลองปริ้นออกมามันจะเกิดอะไรนะครับ มันก็จะเหมือนที่ผมบอกไปนะครับเกี่ยวกับค่า nil นะครับ มันจะหมายถึงความว่างเปล่านะ มันก็จะปริ้นคำว่า nil ออกมา มันจะปริ้นความว่างเปล่าออกมานะ อันนี้ก็คือเรื่องของการเข้าถึงไอเทมที่อยู่ใน Table นะครับ อย่างต่อมานะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงค่าที่อยู่ใน Table นั้นนะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องเข้าถึงมันก่อนนะครับ ซึ่งผมจะเข้าถึง index ที่หนึ่งนะครับ วิธีการเปลี่ยนแปลงค่าในลำดับที่หนึ่งหรือ index ที่หนึ่งเราก็ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนะ เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะ เราจะเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งร้อยนะ boat แต่เดิมนะครับ มัน index ที่หนึ่งมันเป็น boat นะฮะ เป็น string คำว่า boat แล้วผมเปลี่ยนมันเป็นหนึ่งร้อยนะฮะ อันนี้มันก็จะมาแทนที่นะครับ ก็คือ index ที่หนึ่งของ people ตอนนี้กลายเป็นเลขหนึ่งร้อยไปแล้วนะครับ ซึ่ง string คำว่า boat ก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ การเข้าถึงค่าหรือการอ่านค่ากับการเปลี่ยนแปลงค่ามันต่างกันตรงที่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แค่ลบเครื่องหมายเท่ากับทิ้งไป มันก็จะกลายเป็นการเข้าถึงหรือการอ่านแทนนะครับ ไม่ใช่การเขียน แต่ถ้าเราเครื่องเครื่องหมายเท่ากับไปแล้วเราเนี่ยมันจะกลายเป็นการเขียนข้อมูลลงไปแทนที่ index นั้นนะครับ และถ้าเกิดว่าลอง print table ตัว table ไปเฉยๆล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ผม print ตัว table ไปเฉยๆนะ ลองดูนะครับ มันก็จะปริ้นปีกาออกมานะครับ แล้วก็จุดๆๆจุดๆๆนี้หมายถึงสิ่งที่อยู่ในนั้นนะฮะ แล้วมันก็จะมีนี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสามเหลี่ยม ถ้าผมลองกดออกมา นี่ครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ใน table นั้นนะฮะ จะมีเครื่องหมายลูกน้ำนะ หมายความว่าและนะ ไอเลขที่นี่ก็คือ index นะฮะ ก็คือเลขลำดับนะฮะ index ที่หนึ่งก็คือคำว่า boat index ที่สองคือ diamond index ที่สามคือ ohm นะฮะ มันก็จะปริ้นค่าพวกนั้นออกมาเลยนะครับ ซึ่งอันนี้มีประโยชน์มากๆในการแก้บั๊กหรือการ debug นะฮะ ซึ่งผมจะสอนเรื่องของการ debug ในคลิปอื่นๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ advance นิดหนึ่ง เราจะมาต่อในประเภทที่สองของ Table นะครับ ก็คือ Dictionary หรือแปลว่าพจนานุกรมนะ ซึ่งพจนานุกรมนะครับ มันจะมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยใช่ไหม มีคำของมันกับคำแปลของมัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับ Array ตรงที่ Array เนี่ยจะใช้ index แต่ Dictionary เนี่ยจะไม่ได้ใช้ index ในการเริ่มต้นนะ คือมันจะไม่สนเรื่องของลำดับเลยนะว่าอันไหนมาก่อนอันไหน มันจะสนแค่ว่าอะไรเท่ากับอะไรแค่นั้นนะครับ สมมติผมกำหนด Table car ไว้ ซึ่ง Table นี้เป็น Dictionary นะครับ ผมจะกำหนด color มันนะครับ เป็นคำว่า red แล้วกัน รถคันสีแดงนะครับ เอ่อ แล้วก็เจ้าของหรือคือ owner เท่ากับ boat นะครับ ซึ่งอันนี้เรากำหนดมาแล้วสอง item นะฮะ แล้วต้องก็ต้องมีลูกน้ำนะครับ ซึ่งไอการเขียนสคริปต์แบบนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างอ่านง่ายกว่านะครับ แต่อาจจะงงเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็พยายามทำความเข้าใจนะครับ owner เท่ากับ boat แล้วก็ price เท่ากับ ห้าร้อย แล้วกันนะครับ เราสามารถกำหนดได้ทุกค่าเลยครับ มันก็เหมือนการ local เลยนะครับ ผมจะอธิบายก็คือ อันนี้นะครับจะถูกเรียกว่า key นะครับ ซึ่งจะมาแทนไอ้คำว่า index นั่นแหละ อันนี้ก็คือ value นะครับ ซึ่งแปลว่าค่านะฮะ อันนี้ color เท่ากับ red นะครับ owner เท่ากับ boat อันนี้น่าจะถูกว่าเรียกว่า item หนึ่ง item ของมันนะครับ เนี่ยบรรทัดเนี่ย และวิธีเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ใน dictionary ก็ต้องทำการ ขออนุญาตพิมพ์นะฮะ พิมพ์ชื่อ table ไปนะครับ เหมือน array เลย แต่ข้างในข้างในมันนะครับ ฟังให้ดีๆ ข้างในมันจะไม่ใช่ตัวเลข จะไม่ใช่ index นะฮะ แต่จะเป็น key ของมัน สมมติผมจะเข้าถึง key owner หรือก็คือเจ้าของนะ ก็พิมพ์ไป owner จะเห็นได้ว่ามันจะมี error นะครับ เพราะว่า owner ตรงเนี้ยนะครับ ไอ key ตรงเนี้ยเราต้องมีเครื่องหมายคำพูดนะ เหมือน string เลยนะครับ มันก็จะสามารถเข้าถึงได้ ซึ่งพอมันปริ้นออกมา มันก็จะปริ้นคำว่า boat ออกมานะครับ อันนี้คือการเข้าถึงข้อมูลนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ใน Dictionary นะครับ เรื่องต่อมาก็คือการอัปเดตข้อมูลหรือคือการเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่อยู่ใน Dictionary นะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้โดยการพิมพ์ชื่อมันไปก่อนนะครับ แล้วก็ก็เหมือนกับ Array เลยนะครับ ก็แค่พิมพ์ key เข้าไปสมมติ price เนี่ยนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่มันต้องใช้เครื่องหมายข้อความเนี่ยแหละ เพราะว่ามันถือว่าเป็น string อะไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ key ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยแล้วกัน เป็นหนึ่งร้อยอะไรเงี้ย ก็เหมือนกันเลยครับ ก็คือเพิ่มเท่ากับเข้ามาแล้วก็ เพิ่ม key เอ้ย เพิ่ม value ที่เราจะเปลี่ยนนะ เราสามารถเปลี่ยนเป็น value อะไรก็ได้นะเราจะเปลี่ยนเป็น new ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็น new ปุ๊บเนี่ย มันจะหายไปเลยนะครับ อะไรถ้าเราอยากเพิ่มข้อมูลลงไปใน table โดยที่ไม่ต้องเพิ่มตั้งแต่แรกตรง local เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ มาเพิ่มทีหลังเนี่ยสมมติว่าผมจะเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องใส่ key ใหม่เข้าไปนะครับ สมมุติว่า key อะไรดีล่ะ started เนี้ยเป็น true ก็ได้เนี่ย อันนี้พอหลักการทำงานของมันนะ มันจะไปหา key ที่ชื่อว่า started พอมาหาแล้วไม่พบ key นั้น มันก็จะสร้างใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเรากำหนดเครื่องหมายเท่ากับไปเนี่ย มันก็จะสร้างใหม่ ถ้าเราไม่ได้กำหนดเนี่ย พอมันหาไม่เจอเนี่ย มันก็จะใส่ new เข้าไปแทนนะ มันจะกลายเป็น new แทนเลยอันเนี้ย เราต้องกำหนดไปอ่ะใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็คือเพิ่มไปเรียบร้อยนะฮะ ซึ่ง Table นี่มันก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ Table สำหรับ Array ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ลืมบอกสำหรับ Array ก็เช่นกันก็คือการเพิ่มข้อมูลเข้าไปใน Table นะครับสำหรับ Array นะ เพิ่มได้นะครับ โดยก็เหมือนการเพิ่มของ Dictionary นะครับ ก็คือแต่นี้ต่างกันตรงที่เราใช้ index ใช่ไหมครับ Dictionary จะใช้ key แต่เราจะใช้ index ก็คือเป็นตัวเลขลำดับลำดับที่ สี่ ผมก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะชื่อว่า Earth ละกันนะครับ มันก็จะเพิ่มเข้าไปอยู่ในลำดับที่ สี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลขมันไปซ้ำเนี้ย ซ้ำอันดับที่ สาม มันมีอยู่แล้ว มันก็จะลบอันดับที่ สาม ทิ้งไปเลย แล้วเอา Earth มาแทนมาแทนโอมนะครับ อันนี้ง่ายๆ อีกอย่างนะครับที่ลืมบอกไป ก็คือเราสามารถเข้าถึงข้อมูลแบบย่อๆได้นะครับ ก็คือใช้จุดนะครับ ก็เหมือนการเข้าถึงนะครับ เหมือนการเข้าถึงเช่นใน workspace อะไรเงี้ย เข้าถึง part อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเพิ่มจุดเข้าไป ซึ่งจะอธิบายลึกๆก็คือ workspace นะฮะ มันจะเปรียบเสมือน table table หนึ่ง มันคือ table ที่ชื่อว่า workspace นะฮะ และข้างในมัน อันนี้ก็ถือว่าเป็น item นะฮะ ซึ่ง Table ของพวกของพวก Object ต่างๆ เนี่ย Table ของมันจะเป็น Table ชนิด Array นะครับ ก็คือเป็นใช้ index เป็นลำดับ Camera ลำดับที่ หนึ่ง Terrain ลำดับที่ สอง Spawn Location ลำดับที่ สาม Base Plate ลำดับที่ สี่ นะครับ ซึ่ง Base Plate นี้ก็คือ Table นะครับ เพราะว่า Table มันสามารถซ้อน Table ได้สมมติเนี่ยผมใน Table People เนี่ย ผมสามารถเพิ่ม Table ได้อีก Table หนึ่งนะครับ จะเอาเป็น Table นี้ก็ได้เนี่ย Table เนี้ยนะครับเป็น Table อะไรสักอย่างนะเป็น อันนี้ก็เราสามารถเพิ่ม Table ไปใน Table ได้เป็น Table ซ้อน Table แล้วมันก็ซ้อนไปได้เรื่อยๆ ไม่รู้จบนะครับ เอออันนี้ง่ายๆนะครับ เราสามารถเข้าถึงได้นะครับ โดยการทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเพิ่มจุดเข้าไป แล้วก็ตามด้วย key นะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็มันก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ เราสามารถเข้าถึงก็ได้ หรือเราสามารถแก้ไขข้อมูลก็ได้นะครับ เราสามารถแก้ไขได้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันจะค่อนข้างยากมากๆ แต่ว่ามันจะทำให้การเขียนโค้ดซับซ้อนน้อยลงนะครับ แต่จริงไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ ถ้าใครมือเป็นมือใหม่สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็สรุปก็คือเป็นเรื่องของการกำหนดเงื่อนไขนะครับ if else then end อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Table นะครับ Array หรือ Dictionary ต่างกันยังไงอะไรแบบนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็อาจจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็ loop นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ช่วยให้การเขียนสคริปต์มันง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับทำให้สคริปต์นี้มีความยาวน้อยลงนะครับทำให้มันไม่ยาวเกินนะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ จากช่องของผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ